ลายแบบนี้แล้วก็ลงสีบ่ะแบบนี้เมนโอ้เห็นเห็นเฮือนเขาเห็นคืองานหาพันหลักละหาพันบาทเมนอ๋อจุ๊กแพงยี่โรเลยอันน่ะทุกช่าง สวัสดีและสวัสดีเนาะพ่อเม่พี่น้องกันเบิรสุขสู่คนเพี่นเนาะพบเจอกับบาเซียงในตอนเวลาเก้าโมงเช้าเมื่อนี้พี่น้องเนาะกำลังจะไปเห็นงานคือเก่าพี่น้องเลยอ่ะตอนนี้ก็อยู่บ้านนุชซานของทางช่างเตีย้ยมาอัปเดตเบิรงน้ากันเนาะหลังจากโบกไปแล้วก็ยังมาทำในมาเบิรงอยู่พี่น้องเลยเพิ่มเติมพี่องเนาะเมื่อนี้พี่น้องเนาะบอเสียงพอดีมีทางพระอาจารย์เปินให้บอเซียงนี่มาสอบถาม เรื่องอาณาเอาไฟเข้าบ้านของทางช่างเตี้ยเป็นอย่างเนาะแล้วก็อาาพรมเลือนสายไฟเฉพาะในบ้านนะพี่น่อยแต่ว่าจุดจุดจากลักไ่มาหน่ยังยังบทันนี้คุยกันเนาะแต่ว่าจะทางพระข้าบาก่อนว่าราคาเท่าไรพี่น้อยแล้วก็จะดึงอาณาให้ช่างมาประมวลเบื้องว่าค่าติดตั้งเพิ่นนี่เพิ่นจะเอาเท่าไรไป่น่อยเนาะอะจังไดกลับไปฮัไปส้มเบื้องน้ำกันอีกรอบนึงเปเนาะสำหรับทางครอบครัวของทางช่างเตี้ย cái pènôi nhảy ầm thủng vụ đi nó xu ngắm biết lội và này nào nó làm chạc bộ bay à, bê sông quên ba à, luồn lại nó thùng bân đài pènôi, bân đài 3 khẳng tìm à nhất à, tô. à tô đi sang má đấy pènòng nó, ừ, ừ, sang ừ,

เวลาเวลามันก็ทึกคนทั้งยงมามกั็จามไปมดเนาะแต่ว่าเฮาเสร็จออกพอมันอันก้อนเนาะพอใ<ง>วมันนาบักลึกคนหลางถึงเงี้ยมือมือที่ชุด้ายนันสาบแล้วนลพนทื่นใส่โอ้ยมันเก็บปีกตอนเศร้า <laughs> ออกบดเลยเนี่ยเรียบร้อยเนาะจากมือสี่สีส่มือ <laughs> nó no, okay. tên khắc rõ này thôi yêu phản có lâu tạm hót này <laughs> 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 buộc là cái tâm công sạc bà này nó lắm vậy đấy mình chạm phun khát nhau mình Hãy ว่าได้เฮือนสูงเนาะโยบุตรไทยต้นปลายต้นหนึ่งกับสองสองสอบโดยโดยสองสอกเพราะว่าอันนี้อันนี้มันสูงเด้ครับตีใช้ผากระสอบหนึ่งบุตรผ่ากระสอบบุด้เนาะนี่ต้องผ่าละสองสองปลายเพื่อมันมันคาแอวมันอีกเนี่ยนั่นแหละมันเทนไงเราสาบได้หลายช่วงสาบไปที้เพราะว่าแอวมันทำบริษัทแอวมันก็ใส่ได้หลายต่อ เอวนี่ต้องเห็ดลายแบบนี้แล้วก็ลงสีพวกแบบนี้มน<อ>เมนโอเห็นเห็นเพือนเขาเห็ดคืองามสุดอ้อลงสีไปเนาะ<อ><อ>ปลาสาเดียวจังหน่อยจังค่อยขับเนาะอ่ะนี่พดแลไปไป้าบ้านก่อนพี่น้อยเดี๋ยวพูดคุยน้ำกันอ่าสำหรับทาง สางเอาไปเอาเพื่อนเนาะอันนี้ก็สิเป็นทั้งลักนี่แหละพี่น้องลักไฟลึมานี่ก็สิเป็นใอีกลักนึงเนาะเพื่อบ่ยานแล้วก็เพื่อมันบ่ยืนใสอีกลักนึงแล้วก็แม่นดึงเข้าไปนี่แหละพี่น้องประมาณ50 50เมตรนี่แหละนี่บ่บ่ไกลปานใดอกเนาะน้ําในอืคักบาดนี่เนาะุดคองุดหยัง เรียบร้อยเดี๋ยวบางมือก่อนก็ได้เนาะเอารายละเอียดถามบ่งก่อนบาน้านเฮ้ยเปลีนน่ยนได้ดกระชุมม่มลิ่นหน่อยมด้งชิดมนันพอดีทั้ทงพระอาจารย์เพิ่นให้มาถามรายละเอียดเพิ่มเกี่ยวกับไฟเนี่ยแต่ว่าทาัทาง้งทั้งสุดตัวนี้เนะี่ยเอาไว้กอดโดย มันนี่เพิ่นได้ว่าแคกว่าอย่าเอารักปูดมันแพงเกินเนาะเพิ่นกำลังรักหนึ่งเลยนะหาพันรักละหาพันบาทแมนอ๋อจ้ะแพงอยู่เลยอันน่ะปรึกษากับทางพระอาจารย์เพิ่นได้ว่าราเชียงได้แนะนำไปว่าเอาเป็นรักไม้รักไม่แดงก็ได้เนาะบานเราคือโทษอยู่โดยเลยมีบ่รักไม่แดงตักไปเกิดจิพอมีอยู่จะหาคอน้ำลุงน่ะซื้อเอาก็ได้ซื้อต่อน้ำเพิ่นนั่แหละ ประมาณลักเท่าไหร่จังแล้วยังบ่ได้เอาสูงเลยเอา6เมตรเลยรถ6เมตรบ่เออเอา6เมตรเลยเพราะว่ามันข้ามทางเด้เอาใส่นี่ลักนึงนี่อ้อๆมันจังบ่ยืดเดี๋ยวจังดึงขาเฮือนจพอดีเลยโดนั่นจะสิถามเพิ่นบ่แต่ว่าเต็มที่จะเก่านี่ลักเท่าแล้วบ่เคยซื้อจักเทื่อก็สิบ่แพงดอกบ่แพงดอกบ่แพงนี่ฮอดบ่แซ่บ ลงลงมาประมาณนั้นแหละมนตีไปได้วยแฉนซะเนาะแม่นเห็นกี่ไปว่าสองร้อยหรือสามร้อยบาทซะเนาะลักหนึ่งโดยโดยอ่ะซะอันนี้สําหรับทั้งลักเดียวทั้งเสีงเตี้ยไปอันหาเบิร์ก็ได้เด้ดดอโดยโดยโดยเอาหกเมตรเนาะดูเอาหกเมตรลดเพราะว่าอย่างไรมันก็เขามันเป็นทางผ่านทางดวงหรืทางใหญ่นี่ดอมเดี๋ยวคนเชื่อว่าอีกสูงด้วยล่ไพ่นี่จะเป็นไพ่ขึ้นเขาปะขจมุดว่าเขา ยังบ่ฮู้ไผใสก็แต่ขอให้ได้ใช้แต่ว่ามามื้อนี้น่ะจะพูดคุยกันคืออ่าทางพระอาจารย์เพิ่นว่าจะเอาเดินเข้าในเฮือนก่อนสิซื้ออ๋อแต่ว่าบ่ได้เอาตัวใหญ่นี่ลงก่อนนะอ๋อๆแบบเดินเฮือนก่อนแม่นเพิ่นให้เดินในเฮือนก่อนแต่ว่าจุดๆตัวนี้นั่นจักสิลงยามใดยังบ่ฮู้อ๋อโยๆๆๆออันนี้จังเขาว่ากแต่ว่าเอาหาลักมาก่อนโดยๆๆเตรียมไว้เนาะาลักมาก่อนแล้วแจ้งราคามาบอกูเสียง โนอะเลยไปมานี้ขึ้นไปทางเฮือนสร้างเพื่นถ่ายอยู่อ่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าทั้งสร้างเตี้ยจะเอาอ่าปลั๊กไฟลงจุดใดได้มุมไหลมีเจได้แน่กะอ่าเดี๋ยวบอกสร้างเพื่อน้ำเนาะุเพื่อน้ำเลยสร้างกับเป็นคนอยู่บ้านเทายังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังโสดอยู่เก็ดเป็นทุกอย่างเอาใครจกดอกดอกทั้งนอกจากดอกหรเปล่าก็ที่นี่มีนิดดอกนิดเนาะ สองซะในนีเพาว่าหนึ่งสองตาขอเราไม่หาะมองมแน่มทองใมเนาะทางในจากหลกอยากก็ห้องระดอกร็อกหลอกในห้องโดยโดยนี่แห้ะมาป็นปักไฟเอาลงางไรเลยปักไฟแบบไหนเคการานกาดานบอรดีดปักไฟปักไฟเสียบเอเอาเอาแบบคู่กันคือเฮดคือตะเกา่านะแบบนั้นดีกว่า ทั้งเฮากับบอก้าใจไปแล้วจักเหตุอยไางนันเรเคยเห็ุเนาะอยู่ในห้องอยู่ในห้อ๋อสวิฟปิดเปิดแล้วแล้วก็ตัวปักเสียบคือคือตะเกาเนี่ยคือติดตั้งอยู่เช่นติดทงแบบนั้นแหละกระดานรใช้ในนอกห้องเนอะกานนี่ใช้กระดานใช่ตรงใดดีเนาะเสาวกางเนี่ยบ่บ่เสากลางบ่ต้องใส่ใส่มุมผ่าสุดด้วยหรอโดยเพราะว่าเสากลางทิ้งเถอได้ตกแต่งอย่างมันจะได้ลื้ออีกได้ xe mong đây đi mong đáy mọi đi nên <laughs> bó là ao cả cả bức xa sàng thì ra lên nó sàng còn mong đây mọi ừ. cả mọi đấy ao mong cả một khoai phụ vào đây rồi ừ cứ ừ. chè này cái đây nó dùng phun cái đây để vào ao trồng thi cho luộc này à, đương cả là những trong khoai ba cả nó thế ăn lọc phay thì chắc lọc à, không biết hà lọc ในห้องหนึ่งสองอยู่อันโซนใหนได้ใช่หนึ่งสองสามสามข้างนอกมีบ่ข้างนอกใส่บ่ใส่แล้วบ่กนคือปูเท่าโผล่มาหนึ่งไปเห็นหงุดล้มเลยดอกเจ็บปูเท่าอีกแล้วแต่ดอกหนึ่งอีกแล้วสองทางมาทางนี้ใช่เาทงดียวฟังเดียวก็ได้ฟังหน้าทางใช่ทางนี่แล้วเอาเท่ากับเป็นฮกเนาะแม่ฮกดอกเป็นฮกโอก ต็ว่ามึงไม่ใช่ใช่กักไฟน่กไฟนี่ใช่จัดยู่นี่จุดนึงก็ได้แล้วก็ตู้ที่เปิดกับหลอดไฟหลอดข้างนอกได้แล้วกับมอตอรที่มองกับกระดานโอ้ปักเสียบนะปักเสียบมืงจะบักมากมีแต่ชนิดมาอันเป็นสายไฟนี่ต้องใช้ขนาดคือซ้ำกันกับที่นี่บ้ะใช่ซ้ำขนาดก็ได้อ มันก no. ้อนนึงเนาะก้อนหนึ่งกาพออยู่ปะเนาะจังว่ากันแบบนี้พี่น้อยนะละเอียดกันแต่ว่าราคานี่ยังบูฮู้เนี่ยตัวต้องไปเช็คบูอีกนับอีกรอบนึงก้อนนึงนี่แพงจังปะใช่ก็เสือก่อนกับเปร่อิ๋ก้อนก้อละเปร์ก้าร้อยเนาะนี่ก็มันตามเงินเฟ้อ ปัจจุบันนี่กับพวกว่าโดนเดือดร้ายว่าพิ่นขายกัขายเครื่องขายของตามเด็กเนี่เงิ้ยเนบริยูมือต่อมือเงินก็ขึ้นเนาะอ่าอือพ่อาเดียวเชื่อฉีแจ้งบอกแล้วกันคนใดถ้ามาครบแล้วฉีโทรหาเด้อเลอมาติดตั้งเลยติดตั้งเฉพาะในเครื่องก่อนโดยเลยเลยครับอันน่ะเอาลักไฟไงเดี๋ยวชุดตัวนั้นเป็นจะจะค่อยว่ากันที่ทั้งเคนฉีแจ้งไม่อีกรอบหนึ่งหรอกไม่จิกก็ได้มาเนาะ ไม่จิกก็ได้็ล้ทนเลครับไม่จิกเอบได้ด้่เวยเอาปูนโดนชานึุงหาพันแพงโพเนาะหาพัองโอ้โาวไม่ฮเนี่หลายปีเลยเออเฮาเฮาหักสามันเนาะเฮาเบิ่งมันเนาะเบิ่งเรื่อยเฮาเทปูนอบเล้วก็แล้วแหละไปตามนั่นเนเนาะขอบใจหลายๆทอ่อดยโดยนเดี๋ยวเชียงโทรหาก มาครบไปไปนี่ใช้คนน่อยคือเงียบแทนมือนี่สายดีพ pues ันยังลูกโอ้เอายบอกคนมมือฮะเนาะแล้วยังกินเ้าเศร้ามือน um ี่อรเกีวไข่กยวไข่กินเต่เศร้ นะเรียบร้อยเนาะสำหรับทางพื้นไฟเดี๋ยวว่าบนข้างนอกไปก้อนวัดเอาอันวงนี้บริโก้บนใดบ่หน่อยบ่บริโก่เดี๋ยว่ามีการบ้างแฟนเพื่อสิต่อกระเทิร์่วเออคิดไปชั้นแล้วเน๊ะถ้าว่ามัอหนาวไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเผื่อไว้ว่าขั้นตอนก่อห้องกะสิทมิถิมชื่ออ๋อเลยบริโก้ไว้โดยใส่บันไดกันเัรว่ขั้นบัดแล้วกัสิี่มันแหงมันคักแน่ก็สิเปิดขึ้นทางนี้นะทางนี้ก็สิปิดตายเลย เอาง่ายใส่ทั้งนี้ปิดไว้ก่อนโดยใส่ให้ออกทั้งนี้อ๋อโดยโดยหัวงามเนาะบนใดเนาะโดยครับครับตะกี้ไปาจะเอาหาเอาหามันเตี้ยพดหามันย้อนฮอดชี่เด้อเออหัวพี่เด้ถามันไม่ได้ว่ามันเตี้ยพดเอาสาม,มอา่อกวะบัดแล้วก็เทุบนี่ขึ้นอีกจังหน่อยกับตำล้วอันชายหนีเนาะป้า นี่แหลชิมากรายแท้ในชัมม้นบริษัทอีเลยนี่บใชัยอยู่มันหลายได้ลดหนึง่งก้าวไปได้หน่อยชั้นเนาะช<จ>ิมาเก็บอันนี้ <มา S 1> นแหละมันนี่ก็นในใได้เก็บไว้ห้านิ้บ้องไว้เพราะว่าฝนตกนี่น้ำม <c ười> ันจะไหลไปอันทางแหเฮาไหนก็ยังคือเก่าเนาะชั้นนั้นเนาะเฮด้วยเฮยังบริษัทเฮิน็อกนี่ก็ยังเหลือบักละลายเลยพอกกาเรือ ใส่บอลร้อยช่ไหมครับอลร้อยใช่ไหจ้ะอ่าเนาะเพื่อเลยบาทนี่ประมาณร้อยสองรอยพุ่นจังเนาะประมาณนั้นแหละอืมและจริงตามลักนี่ร้อยหนึ่งเกิดเพาะเนาะแม่ร้อ,อยหนึ่งก็เพาะเป็นยางเดือก็ไว้ใช้อย่างอื่นเทิศหงน้ามองในต่อไปเก็บไว้ปูนเดือจกชอบทังเตะส,สิบสิบแปดสอบมาแสดงว่าบุกนี่ใช่ไปเช้าสองโดย โอ้โหเปลือกภายในเดือดชิบแปดมาเนี่ยแปดนี่สิเฮ็ดน,นี่ไร่ปาเนี่เทพื้นบ่หรือว่าเก็บไวก่อนเก็บไว้ก่อนอะไรบ่ได้บ่ได้ทะเทกันสาดบ่กันเ <c oughs> ปื้อนนี่กันสาดกับบ่บ่จักเลยบัดิเทบ่เทกะเทมันกับขอบได้กันคือช่วงทีคักยุบช่วงเช้านิดหน่อยเพิน่นเล่นโยกกับน,น้ำเพอนชานเพราะได้ เทขอบนี่นะบกกันสาดได้ออยู hmm. yeah. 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 Mm ่ฮะพัดฮีนะฮีเนามีตันี่นึงก็จะได้แต่วว่าเอาไว้ก่อนบ่เราจะว่าเช็คเก็บไว้ก่อนปูนมันสิบุเสียวบ่เสียอะไรเนาะปูนมันก็มีประโยชน์นั่นก็เสียอยู่แล้วล่ะแต่มันปวดมันยังมันแข็งอยู่แล้วล่ะตะกี้ว่าเช็คไว้เห็ดห้องน้ำบ่ปูนบ่ไม่เราจะไปขุดห้องน้ำนี่เด้อ บอกเป็นเรือลายเติบเลยดิห้องน้ำก็มีเนาะบ้อานเรือลายบกกอห้องน้ำบ่พ่อก็จังหน่อยเพื่อห้องน้ำก็กันว่าเห็นห้องน้ำกับดินบล็อกจำนวนนี่นี่แมนใช้ห้องน้ำนี่แมนนั่นเลยนะนี่เนาะแมนกับบ่พ่อเล็กหน่อยนี่นะผมคิดว่ะกระชิบุเชียแต่ว่าปูนกับว้ยครับวัครับกันไว้ครับบุเป็นอย่างนอกแต่ปุนกับบ่ได้ถึงเลยเขาบ่ได้ให้มันถึกหมอกถึกอย่างเลยแมน าานะของนโอ้สำคัญเลหของนำได้เท่าแล้วันคนมาดินมายามกันแดนเขาป้านี่ก็บหมูพ่อของเก่าของแม่ยูมีมีป้ากันเลยว่ามันกันเด่เนาะแมนยู่โอ้คนไปคนมาเนาะแทนมีแต่คนเที่ยวบ๊บต่างเลยฮะเก็บไว้ก่อนเนาะเห็นของนำของในน้องามว่ามันบดถึงน้ำถึงอย่างที่บุบีเียแล้วคุนกัน nằm bên đây nằm khắc vô khắc vô Sài nằm khắc vô đâu à... khắc, khắc vô, vô nằm rồi nó sẽ mới nhổm một nhĩ vào sụp ngay mẹ anh Sẽ ngồi phần bầu hay khác đó Bầu phân bầu, phân công xe mua vô เพราะว่าน้ำนี่สวนลายถ้าเพิ่นเจาะนี่ถ้าเพิ่นโมเน้นเป่านี่มันคุ้นแม่นีนน่ยเห็นว่าอันน้ำใสบานเขาเวลาเนะเพราะว่าเน้าใสเป่าพอดีอันน,น,นั้นนี่เชื่อเลยมันน้ำเนี่ยเขาปอาซองเถท,ท้าไปเลยเขาปอดท่อหน่อยเขาโมเป่าตอนใหญ่เ,เขาโมเป่าท่อนหน่อยอีกหักแล้วบริเนตได้น้ำให้ผู้เฒ่าอาบเลยมานี่าเราอาบนี่เ,เนาะแม่น โอเคแหละเนาะบ้านนี้ซื้อต้นไม้ต้นตอกมาปลูกไว้เพืกินมากโดยม่วง10กว่าปีแล้วเนี่ยฮะก็ได้สำนีกปลูกม,ม่วงเนี่ยปลูกแบบเร่เนี่เป็นไนบ่เม็ดได้เป็นเม็ดมันเข้าม่ได้หักสามม,มาได้บวชเข้าม่ได้อยู่ประจำเลยมันนั่นใหญ่ว่าตัวปลูกอยู่หน้ากำลัง3ปีปีที่4ไปได้กินหมากอันนี้ของเป,ป็นเม็ด,ดเด้ววม่วงมันได้ ม้องบ่วงที่เขาหอยคยล้ายเลาะตลาดได้ใส่ตรงใส่ย่างไปไปใส่นะเรียบร้อยพี่น้องเลยารายละเอียดน้ำกันเมื่อนี้กสำหรับทั้งต่อเติมพันไฟฟื้นแต่เดี๋ยวจังวัเดี๋ยวเชียงนั่นเดี๋ยวจีเข่ามาอีกรอบหนึ่งนั่วเนาะเดี๋ยวเอาวะละขนมมาเร็ว <c oughs> ต้องใส่เกือบไปรถ <cười> <cười> ôi bọc này hôm nay hả phùng đi ở võ lại kín phú đó rồi hôm nay mặc gì bọc <laughs> ừ, à, anh hôm nay mặc gì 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 ขอบคุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทั้ทงพระอาจารย์เป็นก่อนเนาะเรียบร้อยพีไปเลยบ้านขันซานเรือดมากเหมือนจะลงสีบาทนี้เนาะว่ากัดบาทนี้เลยมาครับมาอนี้อยู่เฮ็ดจำกรมสารนี่แห้ะมือนี้เนาะโดยปัดกวดจะมาเก็บทรายเก็บนี่แหละเก็บไปก่อนนะสาวเนาะไม่ได้ใาหา้ทั้งช่างเตี้ยและครอบครัวนะขอขอบ,ขอบขออคุกขอบใจทางาพระอาจารย์เนาะที่ ช่วยต่อเติมบ้านซานนี่แหละปกะกอบปกครองซอยเบื่องกันจนเดือบมากจนเลียวเนาะคันสี่ากกันโดยทางสังเตียกขอขอบคุณขอบคุณนราพระอาจารย์ที่สดสวยต่อเติมบ้านเฮือนซานจนแล้วจนทั่วเลยเนาะทางสังเตียกขอขอบคุณขอบคุณให้พระอาจารย์ผลอยู่ดีมีแหงมีแต่ความสุขความเจริญไปใส่มาใส่ขอให้มีแต่คนหักคนแพงใช่สังเตียเนาะ พันบอกบอกเลยให้ทางงานด้วยพันก็ได้เนาะจากเด็กจักน้อยพี่น้องเยขอขอบอกขอบใจน้ำพระอาจารย์เด้อขออยู่ดีมีสุขขอสุขภาพขอให้แข็งแรงแดดที่ซอยสร้างเตี้ยขอให้ไปทางไหนก็มีผู้พักผู้หอมมาได้สาธุอ่ะมื้อนี้สร้างเตี้ยนี่ว่าบ่ออกมื้อนี้พี่น้องเอยเนาะตื่นตันได้มันแบบ บกคิดบกฟันว่ามันสได้ไวได้แบบสี่นะมันแบบว่าอกเลยไปซาเนาะมีแต่ว่ากาทตั้งผู้ให้แล้กับผู้รับเนาะให้มีแต่บุญนํำค้ำสูสุขภาพกับร่างกายแข็งแรงธุรกิจการงานเนาะบอกว่าสีเห็ุอย่งก็ได้แต่เนาะโดยไปกับสบายดีนะสบายดี ภาษาเนาะเดี๋ยวเฮ็ดเวรกเฮ็ดงานได้ไปได้เด้อเด้อสบายดีสบายดีอ่ะขอไม้ให้เนาะเฮาก็สิเดินทางก่อนบัดนี้ไปละในจังหวะกันอ่าโตเนาะปพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเนาะมีตเก็บเมียนวัดก็อ่าเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเป็นทรายก็ยังเหลือกองบักเนาะใส่ไปนิดนึงอ่าดินบล็อกสงมา300ใส่ไป100 โอ้ห้องลอยพี่น้องเอ้ยก็ได้บรรไดเนาะเดือยอยู่สองร้อยอปูนก็นยังเดือยอยู่สิบแปดสอบปูนเคียวสอบละหกสิบห้าพันกิบเนาะดินบล็อกในสอบอก้อนละสองพันห้าไปหน้อย,ยนี่หลังละลาด่ะถือว่ายังเดือยอยู่พี่น้อยก็มิแต่ว่าัางแผนต่อไปเห็ดของหน้าข้งในระหว่างแบบนี้พี่น้องเนาะเนาะ ในกับบุเงพี่น้องเนาะคือเกา่าคือเดิมเลยเลยบัดนี้พี่น้องเนะจะได้เดินทางออกไปข้างนอกก่อนบัดนี้พี่น้องเนะยก่อนจะลาจะจากพี่น้องบุเสียงในนามสะพานบุญพี่น้องเยก็ต้องขอขอบ,ขอบคุณทางพระอาจารย์เนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนยะให้จุนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้นะอเนาะป่าจ่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงอทุ่งเป็นลมโพลมไทรแห่งแก่ลูกแก่ลานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนะาะจังไายกับบุเชียงพี่น้องนะจะได้ลาไว้เพียงสำนีก่อน ไว้มาพบม,มาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีพเแม่พี่น้องกันเบอร์สุขุสู่คนเด้อพี่น้องสบายดี